สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะเดินทางไปหมู่บ้านที่ว่าเราได้โพสต์นะคะ ก็คือว่าเป็นบ้านโคกกระดูกหมูนะน้องบินเนาะแล้วรู้สึกว่าหมู่บ้านแห่งนั้นก็จะมีเด็กนักเรียนที่เขายากลำบากนะคะ ระดับหนึ่งก็วันนี้เราก็ได้รวบระดมทุนได้ระดับหนึ่งค่ะก็จะมีร้านพี่กันดาอำเภอมีป้าสะอิ่งนะคะ มี ร้านใหญ่ปุ๋ยปตทนะคะก็มีทรายโคกยางนะคะแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวตุ๋นพี่ปูนะคะหลายคนก็ไปกินอยู่แล้วก็เนี่ยก็สวนพุทโธนะคะรวมทำบุญด้วยแล้วก็นี่อีทโรงมะพร้าวบ้านไร่นะคะแล้วก็แม่ประภัยค่ะแม่ประภัยก็ทุกคนได้เห็นจากโพสต์ที่ได้แชร์นะคะจากที่หน่วยงานได้เข้าไปช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วหลายหน่วยงานวันนี้เราเป็นภาคเอกชนภาคประชาชนทั่วไปนะคะเข้าไปดูน้องเขากันว่าลำบากแค่ไหนเดี๋ยวมีการอัปเดต ตอนนี้เราก็อยู่บนถนนเส้นโคกยามูนะคะ ก็ตอนนี้ก็เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเขาบอกมานะคะในรถไม่มีใครรู้เลยนะคะว่าน้องเขาอยู่ไหนแค่คอมเมนต์แจ้งมาว่าอยู่ทางโรงเรียนโคกยามูแล้วก็ประมาณ 400 เมตร ประมาณนี้ค่ะมีน้องแพะด้วยนะคะระหว่างทางนะคะเราก็จะเดินทางไปกัน ไปกันนะ ใช่บรรยากาศก็ไม่ร้อนมากนะคะแต่ก็ร้อนเราก็ไม่รู้ว่าน้องอยู่ไหนเขาบอกว่าให้เราเล็งไปที่ป่าจะเห็นกระต๊อบ 400 เมตรเออบินเราคิดว่าน่าจะพ้นหมู่บ้านเนี้ยไม่ใช่ใช่เราก็ไม่รู้ว่าด้านซ้ายหรือขวาเดี๋ยวถ้าเราหาไม่พบเดี๋ยวเราถามนี่ค่ะร้านชาเดี๋ยวเราไปถามเองบิน เดี๋ยวดูว่าร้านชานั้นมีใครหรือเปล่ารู้สึกว่าร้านชานี่ก็ร้านผู้ใหญ่นะร้านผู้ใหญ่ มีคนไหมมีคนไหมเดี๋ยวเราจะไปถามร้านนี้กันนะคะว่าเขารู้จักไหมคะใช่ใช่ถามดีกว่าจะไปบ้านน้องเขาบ้านน้องที่ว่าออกในสื่อนั้น เด็กป.4 นั้น เดี๋ยวพาไปนะโอเคโอเคเราขึ้นไปแล้วนะเราเจอเจ้าหน้าที่ค่ะผู้ช่วยจะพาเราไปบ้านน้องคนนั้นค่ะ ผู้ช่วยจะพาเราไป ไปกันเดี๋ยวให้ผู้ช่วยนำ ไปกันเลย
ดีจังนะวันนี้มาเจอ
ใช่รู้สึกว่าวันนี้ถือว่าทางสะดวกนะไฟเขียวตลอดเลยราบรื่นเนี่ยค่ะการทำความดี มันจะไม่มีอุปสรรคใช่ไหมบิน ถึงจะมีเราก็ไม่มีค่ะ ไปก็ไม่ไกลอ่ะเขาเคยบอกว่าให้สังเกตป่าดูน้องเขาอยู่ในป่าก็คือเป็นเด็กนักเรียนที่อยู่มาเป็น10 ปีนะในป่าแล้วก็ไม่ใช่ในป่านะริมค่ายชายป่าไม่ค่อยประมาณนี้ค่ะเป็นกระต๊อบบ้านอยู่เดี๋ยวเราจะถ่ายแล้วก็จะเบลอหน้าน้องเขานะคะ เขาบอกว่า 400 เมตรนะแต่เราดูจากการขับรถมาแล้วไม่ใช่ 400 เมตรประมาณ4 กิโลก็ไม่แน่ใจนะคะ ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะคะหมู่บ้านเป็นบ้านมุสลิมและไทยพุทธอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นพหุวัฒนธรรมนะคะก็เข้ามาได้ภาคเอกชนอะไรที่เห็นคลิปนี้นะคะสามารถเข้ามาช่วยเหลือน้องได้นะคะแล้วก็ภาครัฐบาลก็เข้ามาช่วยเหลือแล้วนะคะเบื้องต้นนะคะอาจจะต้องรอการดำเนินการบางอย่างนะคะก็ยังไม่สำเร็จลุล่วงเลยณตอนนี้ เหมือนจะใกล้ถึงเลยนี่นี่นี่แน่เลยค่ะนี่แน่เลยนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาผู้ใหญ่เลยไม่ใช่ค่ะเข้าใจผิด ไปกันต่อ400 เมตรนี้นะคะต้องผ่านจุดนี้ก่อนนะคะจุดพันไม้ก่อนนะคะก่อนจะถึงบ้านน้องเขานะคะต้องตรงกันต่อไปค่ะ เดี๋ยวขวานะคะอยู่ถ้าเราเข้ามาก็ต้องอยู่เลนขวานะคะบ้านน้องเขานะไม่รู้รถยนต์เข้าไปได้ไหม นี่ค่ะนี่ค่ะ
อ๋อนี่ไง
นี่ค่ะถึงแล้วนะคะจะไปกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะไปกับเราไหม ไป ไปกันค่ะ เราไปให้น้องเขากันนะคะ อุ้ยถึงแล้วมีคนเข้ามาช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ลูกอยู่กี่คน นั่นไหนตายาย อ๋อตาออกไปข้างนอก
อ๋ออยู่คนเดียวนะลูกคงกลัวมั้ง
นี่เขามาช่วยแล้วใช่ไหม นี่เขามาสร้างให้ใช่ไหมคะ
เด็กจะไปรู้
ไม่ไม่พี่ถามได้เนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่ใช่ภาครัฐ
วันที่น้อง
น้องยังกลัวๆน้องไม่ค่อยพูดใช่ไหม
ก็วันสองวันนี้หน่วยทหารว่าตำรวจ
มีหน่วยเข้ามาไหมมีอยู่ใช่ไหมหน่วยราชการเข้ามาช่วยเหลือใช่ไหม เดี๋ยวนะขอเอาลงคลิปเนาะเผื่อมีคนเข้ามาช่วยเหลืออีกเนาะนะ ทุกคนเขา ทุกคนเขาเอ็นดูเขาไม่ได้สงสารคือเขาเอ็นดูนะน้องอย่าเข้าใจใช่ใช่น้องอย่าร้องคือคนที่เข้ามาคือเขาเอ็นดูนะเขาเอ็นดูเขาอยากช่วยเหลือ
ให้เราเขินเอ็นดูนะเนี่ย ถ้าร้องแบบน่าจะถ่ายแบบได้แบบได้ความซึ้งร้อง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ คืออย่ามองว่าเขาสงสารเราอะไรเงี้ยเขาเอ็นดูนะ
ไม่นะ มีคนเอ็นดูเองนะลูกนะเดี๋ยวนะขออัดคลิป
เขาเอ็นดูนะ นี่แต่เดี๋ยววันนี้ใช่
เดี๋ยวเรา มานับยอดไหมรวมยอดกัน
เริ่มยอดนะเดี๋ยวพี่ขอนับรวมยอดนะและจะเอาเงินนี้จะให้น้าพาไปซื้อของหรือน้องจะเก็บไว้
ให้น้องเก็บของลูก
หรือว่าน้าจะพาไปซื้อของบิ๊กซี
หนูอยากได้หนูอยากได้เสื้อผ้าอะไรใหม่ๆ
ไหม
หรือว่าอยากได้อะไรไหมใช้มาทุนการศึกษาดีกว่า
งั้นน้องถือเงินนี้ไว้แล้วปลอดภัยไหมถ้าน้องถือมันจะหายไหม น้องจะให้ใครคะ ให้ตา
ตาเป็นคนดู
โอเควันนี้เราก็ได้มาพบน้องแล้วค่ะแล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบ
สุกดิบ
น้องนะคะ ว่าที่มาเป็นยังไงอย่างไรน้องก็ได้แจ้งมาว่ามีส่วนราชการเข้ามาช่วยเหลือ
ช่วยเหลือเป็นมาเรื่อยๆอ่ะนะ
ใช่ทั้งสามฝ่ายนะคะก็คือมีทหาร
มีตำรวจ
แล้วก็มีอำเภอเนาะฝ่ายปกครองก็เข้ามาแล้ว
อ่าอ่า อ่า
แล้วก็มีครูมีอะไรหลายๆหน่วยงานนะคะกาชาดอะไรก็เข้ามาแล้วและอยู่ในระหว่างดำเนินการนะคะบางส่วนก็อยู่ในระหว่างดำเนินการผลอะไรก็ยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมแต่ว่าวันนี้เราก็มาช่วยในเบื้องต้นที่เราช่วยได้เนาะ
มีตำ อ่า ใช่ตำรวจก็เข้ามา อืม ใช่ใช่ใช่
คือคนที่เห็นคลิปเขาก็ได้รวบระดมทุนมาระดับหนึ่งนะคะวันนี้ก็จะมีร้านยายปุ๋ยปตทนะคะน้องรับไปก่อนเร็วน้องรับไปนะคะ
นี่ อ่า
ร้านยายปุ๋ยปตทแล้วก็มีทรายโคกยางนะคะ
อ่า อ่า
แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวปูนะคะก๋วยเตี๋ยวปูเอ้ยก๋วยเตี๋ยวพี่ปูนะคะก๋วยเตี๋ยวตุ๋นยาจีนนะคะแล้วก็มีนี่ค่ะกิฟ
อืม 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 นี่กิฟต์อ่ะคนนี้เขาเองคนนี้เอง
คนนี้คือตัวของน้องเองแล้วก็ลงมะพร้าวบ้านไร่นะคะ
อ่า อืม
แล้วก็มีพี่การดาอำเภอค่ะเป็นเจ้าหน้าที่อยู่อำเภอนะคะ
อ่า หันกล้องไปหาพี่การดาเองอ่ะ
<laughs> แล้วก็นี่แม่ประภัยค่ะใครๆก็รู้จักนะคะแล้วก็นี่ป้าสะอิ่งค่ะที่ฝากมาผ่าน
คุณแม่ประภัย แล้วก็ ป้าสะอิง
Facebook นะคะแล้วก็คนนี้
แล้วนี่ของบิน
ของน้องบีน
ทีมงานเจ๊เหไทตีนี่เองโอเคอ่ะพี่มอบให้น้องนะเป็นผ้าห่มผ้านวมเนี่ย
ทีมงาน นี่เอง
ไปซื้อมาเออ
ยิ้มหน่อยเดี๋ยวยิ้มยิ้มหน่อยเร็วแลกกับรอยยิ้มแลกกับรอยยิ้มนะคะวันนี้
ยิ้มยิ้ม แล้วก็ได้ยิ้มจ้า
แบ่งปันรอยยิ้มกันโอเคเทียบตังค์มาให้
ตังนี้พี่หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องมากๆนะโดยเฉพาะทุนการศึกษาในอนาคตแล้วกันเนาะ
จะเป็นประโยชน์เนาะ โอเค มีบัญชีหรือยัง มีใครเปิดบัญชีหรือยังคะ บัญชีโรงเรียนก็เป็นอะไรคะ เป็นครูนะคะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับช่วยเหลือน้องได้ทางไหนบ้างเขารู้สึกตื้นตันนะคะพูดถึงเงินนู้นแล้วก็นึกถึง
นี่เราเป็นคุณครูในอนาคต ใช่ ใช่